ครับพี่น้องที่รักครับทุกเช้าครับเราพบกันฮะให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นกำลังและเป็นพลังชีวิตของเราในแต่ละวันนะครับพี่น้องครับวันนี้เราอ่านพระวจนะพระเจ้าในพระธรรมดาเนียลบทที่ 9 10 และ 11 นะครับพี่น้องครับมี เรื่องราวที่จำเป็นต้องตีความหมายมากมายในบทที่ 9 และบทที่ 11 ครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปนะครับเราก็มองย้อนกลับไปก็สามารถเดาได้ว่าเหตุการณ์ที่ดาเนียลพูดถึงนั้นหมายความว่าอย่างไรกันบ้างแม้ในปัจจุบันนี้จะมีการตีความหมายกับเกี่ยวกับตัวเลข70 สัปตะหรือ70 สัปดาห์หรือ70 วาระกันไปมากมายครับแต่ก็ยังมีทัศนะที่เป็นที่นิยมนะครับคือ มีความเชื่อตรงกันนะครับอย่างกว้างขวางในทัศนะนี้เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ในบทที่9นะครับเริ่มต้นด้วยคำอธิษฐานของดาเนียลและช่วงเวลาที่ดาเนียลอธิษฐานในช่วงนี้คือเป็นปีแรกของกษัตริย์ดาริอัสครับและเรารู้ว่าตอนนี้ดาเนียลน่าจะอายุเข้า80แล้วนะครับ เข้าเลข8แล้ว ก็เห็นว่า เป็นช่วงเวลาที่กำลังจะครบกำหนดวาระที่ผู้เผยพระวจนะเยเรมีบอกว่าเมื่อ พระเจ้าจะทรงนำประชากรพระองค์ กลับสู่เยรูซาเล็มเมื่อครบวาระ70 ปีดาเนียลเองรู้ครับและตระหนักดีว่า70 ปีนั้นกำลังจะสิ้นสุดลงดาเนียลจึงวิงวอนกับพระเจ้าสารภาพบาปกับพระเจ้านะครับนำประชากรพระองค์สารภาพบาปตัวท่านเองก็สารภาพบาปด้วยและดาเนียลเองไม่เพียงแต่สารภาพบาปอย่างเดียวเท่านั้นอดอาหารนะครับวิงวอนกับพระเจ้าขอความเมตตาที่พระองค์จะทรงสำแดงพระประสงค์ของพระองค์นะครับอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยใจที่ยอมจำนนอย่างแท้จริงครับและเปิดใจที่เปิดกว้างต่อสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัส พี่น้องครับดาเนียลยอมจำนนกับพระเจ้าทั้งที่รู้ว่า อีกไม่กี่ปีจะเข้าสู่วาระที่ครบ70 ปีตามพระสัญญาที่พระองค์จะทรงนำประชากรของพระเจ้ากลับไปถามว่าทำไมดาเนียลก็รู้ว่าเมื่อครบวาระเดี๋ยวพระเจ้าจัดการของพระองค์เองแต่ดาเนียลวิงวอนกับพระเจ้าราวกับว่าพระองค์จะลืมพระสัญญาขนาดนั้น แต่ว่าสิ่งที่ดาเนียลทำเป็นท่าทีภายในจิตใจครับยอมจำนนฮะแม้ว่า70 ปีแล้วจะได้กลับหรือไม่นั่นเป็นพระเมตตาของพระองค์เพราะว่า เราดูแล้วนะครับดาเนียลเองพยายามที่จะบอกว่า สิ่งที่เขาเกิดเขารับผลแห่งความบาปการกวาดต้อนมาเป็นเชลยดาเนียลได้เล่าถึงประวัติศาสตร์ของอิสราเอล เพราะเหตุที่พวกเขาไม่เชื่อฟังเขาดื้อรั้นเขาจึงรับคำสาปแช่งในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่28ฮะ ความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นเพราะ พระเจ้าทรงมีเหตุผล นะครับจะให้ประชากรของพระเจ้านั้นกลับใจครับ เมื่อกลับใจแล้วจะได้รับการพระราชทานอภัยจากพระองค์ พี่น้องครับดาเนียลเอง ทูลขอพระเมตตาพระเจ้า ทูลขอพระเมตตาพระเจ้าจริงๆนะครับเพราะว่าดาเนียลไม่ได้ขอว่าให้พระเจ้าช่วยเหลือประการใดเลยนะ ขอพระเมตตาเพราะดาเนียลรู้ว่าพวกเขาทั้งหลายนั้น ทั้งตัวเขาทั้งชนชาติอิสราเอลทั้งหมดสมควรแก่พระพิโรธของพระเจ้า เขาไม่สามารถมีข้อแก้ตัวใดๆเลยว่า ตัวเองจะไม่มีความผิดบาปแต่ยอมรับแต่โดยดีว่าบาปทุกอย่างนั้นสมควรแก่พระพิโรธพระเจ้าจึงขอพระเมตตาพระองค์ที่จะทรงช่วยให้เขาได้กลับบ้านตามพระสัญญาของพระองค์ ในบทที่9ข้อ24เป็นต้นไปนะครับ มีคำที่น่าสนใจคือคำว่า70สัปตะ2011ใช้คำว่า70สัปดาห์ แคทอลิกใช้คำว่า70วาระ ต้องมาดูครับคำว่าสัปดาห์สัปตะหรือวาระในภาษาเดิมคืออะไรครับในภาษาเดิมนะครับอ่านว่าชาบัว ซึ่งแปลว่า7นะ เพราะฉะนั้น70สัปดาห์ก็เท่ากับ70กับ7นะ เราเอาตัวเลข2อันนี้มาคูณกันนะ จะได้เท่ากับ490ปี ในช่วงเวลา490ปีนี้ พระเจ้า กำหนดไว้สำหรับชนชาติของพระองค์ นะพี่น้องครับถ้าเราเอาตัวเลข490เอามาแทนใส่70สัปดาห์หรือ70สัปดาห์นะครับเราจะอ่านได้ว่า มี490ปีกำหนดไว้สำหรับชนชาติ ของท่านและนครบริสุทธิ์ของท่าน นะครับ นี่พระเจ้าทรงกำหนดไว้เท่าไหร่490ปีและมีวัตถุประสงค์6อย่าง ในข้อ24นี้ นะครับกำหนดไว้เวลา490ปีเพื่ออะไรครับ1ฮะเพื่อให้ยุติการละเมิด นะครับ 2ให้บาปนั้นจบสิ้นลงครับ อันที่3ให้ลบมลทิน อันที่4เพื่อนำความชอบธรรมนิรันดร์เข้ามา อันที่5เพื่อประทับตาทั้งนิมิตและคำผู้เผยพระวจนะไว้ครับอันที่6คือพระองค์จะทรงเจิมอภิสุทธิสถานของพระองค์ครับ นี่คือ วัตถุประสงค์ในข้อ24นะครับ พี่น้องครับในข้อ25 26นะครับ ผมจะทำเรื่องยาวให้เป็นเรื่องสั้น ก็คือว่า ในข้อ25 26บอกว่านับตั้งแต่มีถ้อยคำนั้นคือนับตั้งแต่มีกฤษฎีกาให้สร้างเยรูซาเล็มขึ้นใหม่เนี่ย เป็นระยะเวลานะครับจนถึงผู้ที่ถูกเจิมมาผู้ถูกเจิมคือพระเมสสิยาหรือพระเยซูคริสต์เป็นเวลา7สัปตะหรือ7คูณ7เท่าไหร่ครับ49ปีจำตัวเลขไว้ก่อนนะ อ่านต่อมาครับเยรูซาเล็มจะถูกสร้างเสร็จทั้งคูเมืองลานเมืองเป็นเวลา62สัปตะ หรือ62คูณ7นะครับ แล้วหลังจากนั้นเกิด แต่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลายากลำบากหลังจาก62สัปดาห์ไปแล้ว ผู้ถูกเจิมจะถูกตัดออกผู้ถูกเจิมคือใครคือพระเยซูคริสต์ถูกตัดออกคือถูกประหาร นะครับ และประมุขที่จะมาถึงนั้นมาทำลายเมืองและสถานนมัสการ เอาละครับมาดูตัวเลขครับ70สัปตะ นะครับ7สัปตะคืออะไรฮะ7คูณ7 49นี่49ตัวแรกนะครับแล้วก็62คูณ7 62คูณ7ได้434นะครับเอาวาระแรกกับวาระที่2รวมกันจะได้483ปี และ483ปีเรานับกันไปนะครับ นับกันไปตั้งแต่วันที่สุให้สร้าง กรุงเยรูซาเล็มขึ้นใหม่เนี่ย นับไป483ปีคือวันที่พระเยซูคริสต์นะครับ ถูก พระเยซูคริสต์เสด็จมานะครับ คือเป็นการตีความหมายได้นับวันในวันที่พระเยซูคริสต์รับบัพติศมา คือการเริ่มต้นทำราชกิจของพระองค์ นะครับและหลังจากนั้นหลังจากที่62สัปดาห์ไปแล้ว เกิดอะไรครับพระเยซูคริสต์ถูกประหารใช่ไหมครับเป็นการปฏิเสธพระองค์ฮะ แล้วหลังจากนั้นครับ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น ในข้อ26นะครับบอกว่า จะมีประมุขนั้นจะมาทำลายเมืองและพระวิหารสถานนมัสการใช่ไหมครับคำพยากรณ์นี้เป็นจริงเมื่อ อันติโอคัสที่4ครับ เอเฟเนสทำให้พระวิหารเป็นมลทิน ในปี186ถึง187ก่อนคริสตกาล และคำพยากรณ์นี้เป็นจริงเมื่อนายพลโรมันที่ชื่อทีทัสหรือไททัสนะ มาทำลายพระวิหารในปีคศ70ครับ และมีคนยิวจำนวนมากเป็นนับล้านคนถูกฆ่าตาย พี่น้องครับคำพยากรณ์นี้ เรามองจากไทม์ไลน์ของเวลาที่ผ่านมาและมองย้อนกลับไปและนับตัวเลข เป็นช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันมากนะครับ เอาละครับพี่น้องครับจริงๆแล้วทัศนะนี้นะครับมันก็ยังมีการตีความหมายอีกหลายอย่างหลายประเด็นนะฮะ แต่ว่านี่คือทัศนะที่เป็นมีการยอมรับกันอย่างกว้างขวางนะครับ ในบทที่10ครับ เป็นนิมิตของดาเนียลเป็นนิมิตสุดท้ายแล้วนะครับดาเนียลได้เห็นสงครามในฝ่ายวิญญาณระหว่างทูตสวรรค์ของพระเจ้ากับศักดิเทพที่ปกครองนะครับพระของเปอร์เซียในโลกนี้ ดังนั้นสิ่งที่ ดาเนียลเห็นนะครับ ถ้ามองดูในอนาคตเป็นภาพของการต่อสู้ของราชวงศ์ ก็เป็นไปได้ครับอาจจะเป็นการต่อสู้ระหว่างราชวงศ์ทอเลมีกับราชวงศ์เซลูซิสนะครับ คืออาณาจักรทางตอนใต้กับอาณาจักรทางตอนเหนือ แล้วนิมิตนี้นะครับก่อนที่ดาเนียลจะเห็นเนี่ยกษัตริย์ไซรัสเองก็ได้อนุญาตให้คนยิวเดินทางกลับเยรูซาเล็มนะครับแต่ว่า ชุดแรกเนี่ยดาเนียลไม่ได้ไปด้วยนะครับอาจเป็นเพราะว่าท่านอายุมากหรือยังติดงานสำคัญอะไรบางอย่าง นิมิตที่ดาเนียลเห็นนี้เห็นและเป็นทุกข์ครับเพราะว่า ภาพที่เห็นนั้นเป็นบุรุษที่งดงามมาปรากฏแล้วรูปร่างของบุรุษนี้นะครับ ก็มีการตีความหมายด้วยว่า จะเป็นทูตสวรรค์กาเบรียลหรือองค์พระเยซูคริสต์ ทำไมตีความเป็นทูตสวรรค์เพราะบริบทในบทที่10เนี่ยพูดถึงการต่อสู้ระหว่างทูตสวรรค์กับศักดิเทพ แต่ว่าทำไมตีความเป็นพระเยซูคริสต์เพราะในพระธรรมวิวรณ์บทที่1ข้อ13ถึงข้อ15ได้บรรยายพระลักษณะของพระเยซูคริสต์ กับ สิ่งที่ดาเนียลเห็นบุรุษคนนี้นะครับ มีความคล้ายคลึงกันอย่างมากเลย นะ แต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้นะครับดาเนียลเองนะครับ พอได้รับนิมิตเนี่ยรู้สึกว่ากลัวนะครับกลัวมากกลัวจนตัวสั่นเลยทีเดียว ทูตสวรรค์เองก็ยืนยันกับ ดาเนียลว่า คำอธิษฐานที่ดาเนียล ถวายกับพระเจ้านั้นร้องทูลกับพระเจ้านั้นได้รับคำตอบนะแต่ว่า มารซาตานนะครับหรือศักดิเทพผู้ครอบครองย่านฟ้าอากาศนี้ได้ขัดขวางไว้ แต่ว่าพระเจ้าทรงประทานทูตสวรรค์มิคาเอลนะครับได้เข้ามาช่วยต่อสู้เพื่อนำคำอธิษฐานนั้นนะฮะคำตอบคำอธิษฐานนะมาให้ดาเนียลให้ได้ ดาเนียลเห็นแล้วรู้สึกกลัวมากครับกลัวมากขนาดไหนพูดไม่ออกครับราวกับว่าเป็นใบ้ไปเลยแล้วก็ทรุดตัวลงหมดแรงทรุดลงนะครับ ลงที่ดินเลย นะ คือพอพูดถึงตรงนี้แล้วนะครับ มีกลุ่มที่เชื่อในเรื่องพวกนี้ว่าพอเห็น ทูตสวรรค์เห็นนิมิตอะไรต่างๆเนี่ย นะครับพระเจ้าสำแดง มันทำให้ล้มหมดแรงไปเลยนะครับกลุ่มที่ล้มพระวิญญาณเนี่ยก็จะใช้ข้อพีข้อนี้มาช่วยอ้างด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าเราดูแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่ดาเนียลเห็นเนี่ย เป็นนิมิตใหญ่ นะครับนิมิตที่พระเจ้าทรงให้และดาเนียลคงจะ คงจะตกใจมากนะครับกับสิ่งที่พระเจ้าทรงเปิดเผยอนาคตให้ดาเนียลได้เห็นนะ พี่น้องครับ พอดาเนียลเห็นอย่างนั้นนะครับหมดเรี่ยวหมดแรงใช่ไหมครับทูตสวรรค์ ก็ให้กำลังกับดาเนียลอีกครั้งหนึ่งแล้วก็บอกถึงนิมิตต่างๆก่อนที่ทูตสวรรค์องค์นั้นจะกลับไปสู้กับ พระนะครับเทพของเปอร์เซียนะ นะครับ ในบทที่ 11 ครับเราเห็นว่าทูตสวรรค์ของพระเจ้าได้เปิดเผยถึงอนาคตถึงอาณาจักรต่างๆอย่างชัดเจนพี่น้องครับในบทที่ 11 นี่นะครับ มันมีความเชื่อมโยงกัน ย้อนกลับไปนะฮะย้อนกลับไปตั้งแต่ปฏิมากรอ่ะ มันมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงหมดเลยตั้งแต่บทที่2นะฮะเรื่องปฏิมากรของเนบูคัดเนสซาร์ มาถึงบทที่ 7 สัตว์ร้าย4ตัว บทที่8นะครับสัตว์2ชนิดคือ แกะกับแพะ เพราะบทที่ 11 ก็พูดเรื่องเดียวกันระหว่าง อาณาจักรกษัตริย์เหนือกับกษัตริย์ใต้ ซึ่งมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันพี่น้องครับใน กษัตริย์เปอร์เซียคนที่4เนี่ย ก็เป็นไปได้ครับว่าอาจจะเป็นเซอร์ซิสที่1ฮะ ก็มีเป็นคนที่มีความพยายามที่จะไปโจมตีอาณาจักรกรีกในปี 480 ก่อนคริสตกาล พอบาบิโลนนะครับพ่ายแพ้ต่อเปอร์เซีย จากนั้นเปอร์เซียพ่ายแพ้แก่ใครครับแก่อาณาจักรกรีกก็คืออเล็กซานเดอร์มหาราช แล้วอเล็กซานเดอร์มหาราชตัวนี้ได้ครอบครองนะครับอาณาจักรดินแดนส่วนใหญ่ตั้งแต่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับจนถึงตะวันออกกลางนะครับเกือบจะไปถึงอินเดียเสียด้วยซ้ำ หลังจากนั้นนะครับอเล็กซานเดอร์ก็สิ้นพระชนม์นะ อาณาจักรของอเล็กซานเดอร์นั้นก็ถูกแบ่งเป็น4ส่วนครับ คือส่วนของราชวงศ์ทอเลมี และราชวงศ์ซูเลซิส ราชวงศ์ทอเลมีเนี่ยพี่น้องถ้าดูในแผนที่ที่ให้พี่น้องดูเนี่ย ก็คือคน อยู่ในส่วนใต้นะครับส่วนใต้ของปาเลสไตน์ อีกราชวงศ์หนึ่งคือราชวงศ์เซลูซิส คือทางตอนเหนือครับ ดังนั้นกษัตริย์ตอนเหนือคือทางราชวงศ์เซลูซิสกษัตริย์ตอนใต้คือราชวงศ์ทอเลมี ราชวงศ์เซลูซิสทอเลมีเนี่ยนะครับก็เป็นราชวงศ์ที่มีความขัดแย้งกันพอสมควร นะครับก็มีการต่อสู้แย่งชิงกัน นะครับเป็นระยะเวลาเป็นร้อยปีเลยทีเดียวนะ จากนั้นในข้อ 21 ถึงข้อ 35 ได้พูดถึงอันติโอคัสที่ 4 นะครับ อันติโอคัสที่ 4 เอเฟเนสก็ได้ข่มเหงอิสราเอลนะครับ พอข้อ36ถึง45ก็กระโดดไปถึงการพยากรณ์ในยุคสุดท้ายครับนะครับแต่ถ้าเราดูตรงไทม์ไลน์แล้วเนี่ย มันมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกัน ของอาณาจักรต่างๆที่พระเจ้าทรงเปิดเผยให้ดาเนียลเห็น ถามว่าพระเจ้าทรงเปิดเผยให้ดาเนียลเห็น เพื่ออะไรครับ เพื่อดาเนียลจะได้เห็นและบันทึกไว้ครับว่าพระเจ้าทรงเปิดเผยอาณาจักรหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเป็นอาณาจักรแห่งความชอบธรรมที่พระเจ้าทรงประทานให้จะมีความแตกต่างกับอาณาจักรในโลกนี้ที่มีแต่ความชั่วร้าย นะครับมีแต่การลบลาฆ่าฟันกันแย่งชิงกันมีความโลภในลาภยศ ในเกียรติในคำสรรเสริญต่างๆแต่อาณาจักรผู้ที่พระเจ้าทรงประทานนั้นเป็นอาณาจักรแห่งความชอบธรรมและปกครองด้วยความชอบธรรมนะครับคือองค์พระเยซูคริสต์นะครับ พี่น้องครับนี่คือบทสรุปครับในพระธรรมดาเนียลบทที่9 10 11 วันนี้ครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ครับเรามาพบกันครับและผมก็อยากจะขยายความบางช่วงบางตอนเพิ่มเติมให้พี่น้องได้เข้าใจก่อนที่เราจะจบบทที่12ในวันพรุ่งนี้ครับขอพระเจ้าทรงอวยพรครับ